รู้สึกจะเจอกันหลายรอบ
ครับคุณสนธิยาครับวันนี้มาร้องเรียนที่กกตมีประเด็นไหนยังไงบ้างครับ
ขออนุญาตกราบเรียนโดยเบื้องต้น วันนี้ผมมาร้องเพื่อให้ คณะกรรมการ การเลือกตั้ง ตรวจสอบ เป็นไปตามพรป พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา ห้าสิบเจ็ด วงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสาม ปฐมเหตุอันมาจากการที่ พรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะคุณอุ๊งอิ๊ง ได้แถลงนโยบายเมื่อวันที่หก ธันวาคมที่ผ่านมา ในประเด็นหลักๆสามประการที่ผมขออนุญาตหยิบยกขึ้นมาเพื่อที่จะให้ คณะกรรมการการเลือกตั้งโปรดวินิจฉัย เพื่อเป็นประโยชน์ กับทุกพรรคการเมือง และพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งที่จะมาถึง ประเด็นที่หนึ่งที่ผมหยิบยกมานะครับ ในเรื่องของการที่จะมีนโยบายเรื่อง ถมทะเล ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ สมุทรสาคร เพื่อกันน้ำทะเลหนุนท่วม หรือเพิ่มแผ่นดินด้วยประการหนึ่งประการใดก็ตาม ด้วยเหตุที่ว่าผมเป็น คณะทำงานยุทธศาสตร์พัฒนาจังหวัดสมุทรสาคร ผมเป็นคณะทำงานยุทธศาสตร์พัฒนากลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนใต้ สมุทรสาครสมุทรสงครามเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ ผมเป็นคณะทำงานแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเขตพื้นที่ชุมชนเมืองสมุทรสาคร โดยคำสั่งของท่านวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีสมัยนายกทักษิณชินวัตร และได้งบประมาณไปกว่า เจ็ดพัน ล้านบาทในปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้ที่นโยบายของพรรคเพื่อไทย เป็นหนึ่งในนโยบายที่มีมาตั้งแต่สมัยนายกทักษิณ ข้อที่สองที่ผมมาเรียกร้อง ในเรื่องของค่าแรง หกร้อย บาทต่อวัน ซึ่งผมมีเปรียบเทียบ ค่าแรงกับประเทศ รอบๆบ้านเรา ไม่ว่าเขมร ไม่ว่าลาว กัมพูชา หรือคู่แข่งที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยก็คือเวียดนาม แล้วก็มาเลเซีย และประเด็นสุดท้ายที่ผมนำเรื่องมาร้องเพื่อกกต.โปรดวินิจฉัยพิจารณาในวันนี้เกี่ยวกับมาตรา ห้าสิบเจ็ด ที่ผมกราบเรียนโดยเบื้องต้นของพรบพรรคการเมือง ในเรื่องของ อัตราเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาทสำหรับผู้ที่จบปริญญาตรี ผมเริ่มต้นที่ประเด็นแรกนะครับในเรื่องของกรณี การถมทะเล สมุทรปราการ สมุทรสาคร นโยบายนี้ผมได้ยินมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สมัยนายกทักษิณ และพวกผมก็คัดค้านมาโดยตลอด เพราะการถมทะเลตรงนั้นหนึ่งต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ สองถมทะเลลึกไปจำนวนเท่าไหร่ เป็นสิบกิโลเมตรไหม สิ่งที่ตามมาก็คือว่าประมงชายฝั่ง ป่าชายเลน บ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้ง แหล่งอนุบาลของสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในป่าโกงกาง ประชาชนชุมชน หรือผู้ที่ประกอบการประมงพื้นบ้าน สิ่งเหล่านี้จะทำอย่างไร และโครงการนี้โครงการที่พรรคเพื่อไทยพูดเกี่ยวกับถมทะเลตรงนี้นั้น ได้รับความความคิดเห็นหรือทำประชามติหรือกระบวนการประกอบการประการกระบวนการ ประการหนึ่งประการใด กับพี่น้องประชาชนที่อยู่เขตบริเวณเหล่านี้หรือไม่อย่างไร ผมฟันธงเลยครับว่าโครงการถมทะเล สมุทรปราการสมุทรสาคร ไม่สามารถดำเนินการได้ ท่านทราบไหมครับ สมุทรปราการมีพื้นที่ติดทะเลเจ็ดสิบห้ากิโลเมตร สมุทรสาครมีแปดตำบลติดทะเล สี่สิบสี่จุดห้า กิโลเมตร สมุทรสงครามมีพื้นที่ติดทะเล สิบแปด กิโลเมตร รวมสามจังหวัดนี้มีพื้นที่ติดทะเลกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ท่านต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการที่จะถมทะเล และระบบนิเวศ ของพื้นที่ชายฝั่งรูปตัวกออ่าวไทยจะพังไปเท่าไหร่ นี่คือนโยบายแรกที่ผมคัดค้านและถือว่าเป็นนโยบายขายฝัน ฝ่ายค้าน ด่ารัฐบาลมาโดยตลอดว่ากู้เงิน ผมถามว่านโยบายถมทะเลสมุทรปราการสมุทรสาครตรงนี้นั้นท่านใช้งบประมาณเท่าไหร่แสนล้าน เอาเงินจากที่ไหนครับ ท่านก็ต้องกู้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและผมถามว่าบริเวณที่อื่นๆที่เหมาะสมไม่จำเป็นต้องถมทะเลสั้นสามารถที่จะไปได้หรือไม่อย่างไรนี่คือประเด็นที่หนึ่งที่ผมยื่นเข้ามา ประเด็นที่สองในกรณีของ ค่าแรง หกสิบบาทต่อวันผมยินดีด้วยครับ ถ้าสามารถทำได้ แต่เรามองในบริบทของประเทศบ้านใกล้เรือนเคียง ผมมีทั้งหมดอยู่สิบประเทศ ไม่ว่า ประเทศพม่า ประเทศลาว เขมร ต่ำกว่าประเทศไทยทั้งสิ้น ค่าแรงปัจจุบันของประเทศไทยอยู่ที่สามร้อยสามสิบสี่บาทในบางพื้นที่ก็มากกว่านั้นในบางพื้นที่ก็น้อยกว่านั้น ท่านทราบไหมครับว่าค่าแรงปัจจุบันของประเทศเวียดนาม ซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญที่สุดของประเทศไทยเท่าไหร่ครับ สองร้อยสามสิบสี่บาทครับ แต่วันนี้ค่าแรงของประเทศไทยมากกว่าประเทศเวียดนามอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท หากพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปีหน้าที่จะเลือกตั้ง เมื่อพรรคเพื่อไทยเข้าไป ก็จะต้องปรับขึ้นค่าแรง เอาสองร้อยหกสิบบาทมาหารต่อปีก็จะปีละประมาณเจ็ดสิบบาท นั่นหมายถึงว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคเพื่อไทยจะต้องปรับค่าจ้างแรงงานขึ้นจากสามร้อยสี่สิบเพิ่มอีกเจ็ดสิบบาทเป็นสี่ร้อยสิบบาท และต้องเพิ่มขึ้นทุกปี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  จนกระทั่งครบปีสองห้าเจ็ดศูนย์ที่หกร้อยบาท ผมถามว่าผู้ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับค่าแรงตรงนี้คือใคร ก็คือบริษัท ผู้ลงทุน เมื่อวานอุ๊งอิ๊งบอกว่าการปรับค่าแรงหกร้อยบาทนั้นไม่กระทบต่องบประมาณของรัฐบาล ถ้าอุ๊งอิ๊งพูดแบบนี้ผมบอกว่าอุ๊งอิ๊งไม่สมควรที่จะไปเป็นนายก ไม่สมควรที่จะไปเป็นแคนดิเดตที่จะดำรงตำแหน่งนายก เพราะการปรับค่าแรงหกสิบบาทหกร้อยบาท ต่อวันนั้นมันกระทบไปทั้งทุกวงจรของประเทศไทย ลูกจ้างแรงงานที่อยู่ภายใต้แห่งรัฐบาลไม่ว่าหน่วยงานท้องถิ่นตำบลส่วนกลาง ก็ต้องปรับขึ้นตามหกร้อยบาทต่อวันเช่นกัน นี่คือต้องใช้งบประมาณของรัฐที่อุ๊งอิ๊งบอกว่าไม่กระทบงบประมาณของรัฐผมบอกว่านั่นคือการไม่เข้าใจบริบทของราชการ และได้ถามต่อไปว่าถ้าหกร้อยบาททำได้จริง ถ้าเข้าราดแกงจานละเท่าไหร่ครับ สิ่งที่ตามมา การประกอบอาชีพต่างๆค่าแรงเมื่อค่าแรงขึ้น ทุกๆอย่างก็จะขึ้นตาม ผมยินดีด้วย ว่าสามารถกระทำได้แต่ผมเรียนกลับไปที่เดิมว่า ปัจจุบัน เราแข่งกับประเทศเวียดนาม ประเทศเวียดนามเขาอยู่ค่าแรงของเขาไม่เกินสามร้อย สองร้อยสามสิบสี่ สองร้อยสี่สิบจะอยู่ประมาณนั้น และสิ่งที่ผมมองลึกไปกว่านั้นก็คือว่า นี่คือนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่สกัดการที่ กลุ่มบริษัทของประเทศซาอุดิอาระเบียที่กำลังจะมาลงทุนประเทศไทยสามแสนล้านบาทสามแสนล้านบาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไม่ หรือเป็นการสกัด บริษัทบางบริษัท ที่จะมาผลิตและใช้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางเกี่ยวกับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า อีก สามสี่ แสนล้านบาทเขาจะมาลงทุนหรือไม่ เพราะนี่คือนโยบายการเพิ่มค่าแรง หกร้อยบาทต่อวันก็คือการเพิ่มค่าใช้จ่ายให้กับบริษัทเหล่านั้น และผมถามว่าถ้าบริษัทจากซาอุดิอาระเบียหรือบริษัทจากประเทศไหนก็ตามมาลงทุนในปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก กว่าโรงงานจะเสร็จกว่าทุกอย่างจะเสร็จกว่าจะเซ็ตระบบกว่าจะรับคนเข้าทำงานก็ต้องไปจ่ายอัตราค่าจ้างที่หกร้อยบาทต่อคนต่อวันนั่นก็คือค่าแรงจะทวีคูณขึ้นนโยบายหกร้อยบาทที่ประกาศในขณะนี้ ผมจึงเรียนได้ว่าเป็นนโยบายที่ทำลายระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างชัดเจน ส่วนพี่น้องประชาชนจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนจะพิจารณา ประเด็นที่สามที่ผมกราบเรียนก็คือในเรื่องของ ปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ผมยินดีครับ เพราะลูกสาวผมจบปริญญาโทอายุยี่สิบหกปี ถ้าลูกสาวผมจบปริญญาโทปริญญาตรีปริญญาโทก็น่าไม่ต่ำจาก สามหมื่น บาท แต่ผมเรียนถามไปว่าที่ผ่านมาจากการปรับ ปริญญาตรี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกระทบไปไหนบ้างครับ ครูบางคนจบปริญญาตรีเมื่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ ครูจบปริญญาตรีเข้าไปสอนสามปี มีเงินเดือนเพิ่มขึ้น สามพัน บาทก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน ในขณะเดียวกันผู้ที่มา เข้าไปทำงาน ปีเดียวได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ผมถามกลับไปว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาทคนทำงานปริญญาตรีทำมาแล้วสามปี แล้วได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน แต่คนที่มารับราชการใหม่หรือเข้าไปทำงานใหม่ๆได้ สองหมื่นห้าพัน เป็นธรรมกับเขาไหมครับ และถามว่ากระทบกับระบบราชการไหมกระทบครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ประกาศของกรม ของกระทรวงแรงงานก็เป็นนโยบายของรัฐเมื่อเป็นนโยบายของรัฐก็ต้องไปปรับเงินให้กับผู้ที่ทำงานในส่วนของราชการเข้าไปทำงานในส่วนของเอกชน ที่จะต้องปรับตามไปด้วย นี่จึงเป็นเหตุผลหลักที่ผมกราบเรียนว่าในการจะปรับในเรื่องของฐานเงินเดือน จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็น สองหมื่นห้าพัน บาทหรือหกร้อยบาทต่อวันต่อคนจำเป็นจะต้องพิจารณาบริบท ของประเทศของเศรษฐกิจ ของทุกอย่างในวันวันนั้นด้วยเพราะนโยบายเหล่านี้เมื่อประกาศออกมาแล้วมันจะมีผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อประเทศต่อผู้ที่จะเข้ามาประกอบการต่อผู้ที่จะเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยและสำคัญที่สุด การประกาศนโยบายจะต้องเป็นไปตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา ห้าสิบเจ็ด วงเล็บหนึ่ง วงเล็บสอง และวงเล็บสาม นั่นหมายความว่าอย่างเช่นวงเล็บหนึ่งคุณประกาศนโยบายคุณได้ทำรายละเอียดบ้างไหมครับ คุณได้ศึกษาไหมว่าการถมทะเลสมุทรสาคร ไปถึงกรุงเทพมหานครสมุทรปราการมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไร คุณขึ้นค่าแรงหกร้อยบาทจะมีผลกระทบกับบริษัทห้างร้านผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หรืออะไรอย่างไรขนาดไหน จะมีผลกระทบกับบริษัทที่จะเข้ามาประเทศไทยอย่างไร การประกาศที่จะขึ้นเงินเดือนให้กับปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน นั่นคือการเริ่มต้น set up ตรงปริญญาตรีผมถามว่าจะกระทบต่อหน่วยงานราชการต่อองค์กรต่อบริษัทห้างร้านอย่างไร ถึงไหน เพราะนโยบายทุกนโยบายของพรรคการเมืองจะต้องนำไปใช้ในการบริหารประเทศถ้าพรรคการเมืองนั้นชนะ วันนี้ผมจึงมาเรียกร้องเพื่อให้คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาเป็นไปตามพรบพรรคการเมือง มาตรา ห้าสิบเจ็ด เพื่อพิจารณาในสามประเด็น เกี่ยวกับนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่อุ๊งอิ๊งแถลงการเมื่อวันที่หกธันวาคมที่ผ่านมาครับ
ตัวนโยบายของพรรคเพื่อไทยทั้งสองข้อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าแรงหกร้อยต่อวันแล้วก็เรื่องของปริญญาตรีครับตรงนี้มันขัดต่อกฎหมายยังไงบ้างครับที่สนธิญาอธิบาย
ผมขออนุญาต
ครับ ตัวพรบพรรคการเมืองครับ
มาตรา ผมขออ่านนะครับ มาตรา ห้าสิบเจ็ด นะนโยบายที่ต้องใช้จ่ายเงิน ประกาศนโยบายนั้นอย่างน้อยต้องมีรายการดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งวงเงินต้องใช้ และที่มาของเงินที่จะใช้ในการดำเนินการ สอง ความคุ้มค่าและประโยชน์ในการดำเนินการนโยบายนั้นๆและก็ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สาม ผลกระทบและความเสี่ยงในการดำเนินการนโยบายนั้นๆนะครับในกรณีที่พรรคการเมืองไม่ได้จัดทำรายการ ตามวรรคหนึ่งก็คือสามข้อนะครับ ให้คณะกรรมการสั่งให้ดำเนินการให้ครบถ้วนถูกต้องภายในระยะเวลาที่กำหนดแล้วจึงจะประกาศเป็นนโยบายได้อีกทีหนึ่ง นี่คือพรบประกอบ รัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง มาตรา ห้าสิบเจ็ด จึงบัญญัติไว้เพื่อที่จะ ให้ พรรคการเมืองแต่ละพรรคในการกำหนดนโยบายต้องเป็นไปตามพรบและผมขออนุญาตกราบเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า วันนี้ ประเทศไทยเรามีปัญหา ในบางเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด ผมไม่ลงลึกนะครับ แต่ก็มาจากนโยบายแห่งรัฐนโยบายแห่งพรรคการเมือง ผมจึงไม่อยากเห็น การหาเสียงในการเลือกตั้งใหญ่ที่จะมาถึงนำนโยบายที่ขัดต่อกฎหมายหรือไม่สามารถทำตามที่แถลงนโยบายกับพี่น้องประชาชนได้แต่จุดประสงค์ของนโยบายเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเข้าไปเลือกพรรคนั้นๆมากๆทำได้หรือไม่ได้ค่อยไปว่าอีกทีผมไม่อยากเห็นนโยบายอย่างนั้น และต้องมาร้องกกตเพื่อโปรดวินิจฉัยเป็นไปตามว่าที่ผมร้องในมาตรา ห้าสิบเจ็ด หรือไม่อย่างไร นะครับโดยเบื้องต้นเป็นเป็นอย่างนั้น
ครับท่านท่านครับท่านครับ
เดี๋ยวผมจะได้ขออนุญาตไปยื่น
ท่านท่านท่าน ผมผมไม่มีสูงขึ้น แต่ความเห็นของผมไม่มี
ได้ครับ
เพราะแต่ก่อนไทยเรามีค่าแรงร้อยบาทร้อยกว่าบาทสองร้อยบาทนั่นแหละแล้วสามไม่ไม่ผมไม่ได้เป็นอะไรกับพรรคนี้นะและผมไม่รู้จักเขาด้วย ผมมีความเห็นว่าจากนี้ไปห้าปีนี่มันห้าปีมันขึ้นขั้นบันได
ที่ ท่านท่านปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ประเทศไทย โควิด คือสถานการณ์ของพรรค รวมของพรรคพลังประชารัฐที่บอกว่า ทำไม่ได้สี่ร้อยหรืออะไรพวกนี้ให้ไปดูบริบทนะครับ ว่า สามสี่ ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยอยู่ในสถานะไหน เราไม่ได้ออกจากบ้านหกเดือนอะ
แล้วแล้วถ้าโค
สมุทรสาครนี่ปิดโรงงานนะครับ
แล้วถ้าโควิดหมดนี่พลังประชารัฐจะจะมี
ผมไม่ทราบอันนั้นเป็นนโยบายเพราะผมไม่ได้เป็นสมาชิกพลังประชารัฐ ได้ครับ คุณพี่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
นี่ตัวจริงครับ อันนี้สำเนา
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นักข่าวได้สอบถามคุณสนธิญา
สนธิยาหันหน้ามาฝั่งนี้นิดนึงครับโชว์เอกสารนิดนึงพี่
มาหาเสียงเรื่องค่าแรง เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับสี่ ร้อยกว่าบาท
พลังชัยเนี่ยจะสู้ให้นักข่าว สื่อมวลชนเงินเดือนห้าหมื่น
อย่างไร
เป็นอย่างน้อย
บอกนะครับว่า
ห้าหมื่นอย่างต่ำนะ
ผมไม่ได้ออกจากเมื่อวาน
ห้าหมื่นอย่างต่ำด้วย ต้อง
สู้ได้แต่อย่าต่อยกันนะเราอะ
แล้วแล้ว แล้วแล้วถ้ารัฐบาลนี้หาเงินไม่เป็นหาเงินไม่เก่งเอาแต่กู้แล้วก็บอกว่าจะเอาเงินมาจากไหนอย่างคุณประยุทธ์พูดแต่ผมไม่ได้เป็นอะไรกับกับเพื่อไทยแต่ปรากฏว่าเขาเขาด้าน
ท่านครับ
เศรษฐกิจแล้วก็เดี๋ยวเขาก็หาเงินได้อะไรได้อย่างเงี้ยแล้วท่านจะยอมเขาไหมแบบนี้ยอมเขาไหมเช่นก็อาจจะ
ไม่เขาเขาต้องบอกสิ คือขณะนี้นโยบายของพรรคเพื่อไทยว่าจะทำโครงการโน้นโครงการนี้โครงการอะไรก็ตาม คุณเอาเงินมาจากไหน
บอก คิดว่าต่อไปคงบอก
คุณคุณไม่คุณเอาเงินมาจากไหนคุณจะทำอะไร
บอกเพราะตอน เขาคงกับด้านเศรษฐกิจ
ไม่ก็ก็บอกมาว่าจะทำอะไร
ด้าน ด้านด้านการส่งออก
สนธิยายื่น
เดี๋ยว
อันนี้ผมเขียน
ค่ะ
ถือเอกสารค้างไว้
เดี๋ยวออกเลขให้ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวได้
โอ้
เพราะว่า
อย่างนี้เราก็
เพราะว่า
อย่างนี้ค่าแรงก็ต้องค่าแรงก็ต้องต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไป
ผม อย่างเช่น อย่างเช่น
แล้วแล้วมีโอกาสเพิ่มไหม
ให้เขายื่น
โทษนะพี่
ยื่นแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่รัญชัยโทษโทษ
ไม่เป็นไรยื่นแล้วไม่ใช่เหรอ ยื่นแล้ว นั่นนะยื่นแล้ว
อ่า
ค้างไว้ก่อนนะครับ
ยื่นไว้ก่อนยื่นไว้ก่อน
กันเลยนะครับ ค้างไว้ครับ สักครู่ครับสักครู่
ผมผมผมมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะฝากนะครับ อาทิตย์หน้าผมจะไปยื่นกรณี ยื่นต่อปปชกรณีการที่พรรคเพื่อไทยรับบริจาคเงินในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ สิบล้านบาท แล้วผู้บริจาคเป็นเจ้าของบริษัท ที่ประกอบธุรกิจ อยู่ใน กรมอุตุนิยมวิทยา และหลังจากบริจาคเงินให้กับพรรคเพื่อไทย ได้ผลประกอบการขึ้นถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาทิตย์หน้าผมจะไปยื่นต่อปปช.เรื่องนี้มีเอกสารมาที่ผมประมาณ สองพัน แผ่น
แล้วแล้วที่ตู้ห่าวให้ ให้สามล้านบาทพรรคพรรคพลังประชารัฐท่านท่านจะยื่นไหมครับ
พรรคพลังรัฐยื่นไปแล้วนี่ครับเขายื่นไปแล้ว
ที่ตู้ยังไม่มีใครยื่นนะ
อ๋อผมไม่ยื่นนะ
ต้องให้ท่านยื่นนะ
เพราะว่ากกต.เขาก็รู้อยู่แล้ว
ทำไมพี่ไม่ยื่นครับ
ก็ท่านก็ยื่นบ้างสิ
โอ้
ผมพวกรัฐบาลนะครับผมจะยื่นได้ไง
โอ้ยฟังตั้งนานพวกรัฐบาล
ขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับ
อย่างนี้เป็นการถูกมองวิจารณ์ว่าเป็นสองมาตรฐานไหมครับ
เอ่อ
จับมือหน่อยครับ
จะมองสองมาตรฐานหรือสามมาตรฐานไม่เป็นไรแต่ให้ดูการกระทำของผมว่า ผมทำผมร้องนั้นผมแกล้งหรือผมไม่แกล้ง เพราะว่าถ้าฝ่ายไหนก็ตามที่กระทำการและผิดกฎหมายถ้าผมไม่ร้อง ผมก็แสดงว่าผมไม่มีคุณธรรม แต่ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็ตาม ที่ทำผิดและผมร้องถ้ามาบอกว่าผมผิดก็ให้พี่น้องประชาชนพิจารณา เท่านั้นเอง
ท่านท่านเคยร้องพรรคพลังประชารัฐไหม
ลองครับ
ไม่เคยเห็นเลย
ท่านไปท่านไปขอดูกกตได้เลย <laughs> มีอยู่สองสามเรื่องนะที่ที่ผมร้องอยู่และท่านก็ไม่เห็น
เมื่อกี้ อย่างอย่างกรณีตู้ห่างท่านบอกว่าท่านจะไม่ร้องเนี่ย
ไม่เคยเห็นเลย เออใช่ใช่ใช่
เออแต่ทำไมท่านถึงไม่ร้อง
เออเออใช่ใช่ใช่
ตู้ห่าวผมร้องไปแล้ว
อ๋อ
ผมร้องให้เขาสอบไปแล้วครับ บ้านที่ จังหวัดบ้านที่สมุทรปราการ
อ๋อ
ผมร้องไปแล้วผมร้องปปงไปแล้ว
แต่ว่าแต่แต่ว่าสามล้านยังยัง
สามล้านนี้เป็นเรื่องของหน้าที่กตเพราะว่าการบริจาคเงินหรืออะไรก็ตามเขาเขามีกตก็มีครบอยู่แล้วเขามีเอกสารครบอยู่แล้ว กตจะต้องโปรดวินิจฉัยพิจารณาถ้าถ้ากตไม่นี่ผมแถลงกตนะ
ท่านท่าน ท่านยังไม่ได้ยื่น
ถ้ากตไม่พิจารณากตละเว้นปฏิบัติหน้าที่นะ
ท่านยังไม่ได้ยื่นกกตเลย
ไม่มีคนยื่นหลายคนแล้ว แล้วกรณีนี้ผมไม่ยื่นเพราะว่าเป็นเรื่องที่ชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็ชูวิทย์ก็แถลงทุกวันคนนี้ก็แถลงทุกวัน นะครับ
ชูวิทย์ก็ไม่แถลงเรื่องพรรคการเมืองเลย
ใช่
ไม่ไม่ถึงไม่พรรคการเมืองแต่ชูวิทย์ยังพูดอยู่เลยว่าบริจาคให้พรรคให้พรรคอยู่ทุกวัน นะครับ
ก็เลยท่านก็เลยปล่อยให้ท่านชูวิทย์เป็นผู้
เอ่อถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีเรื่องร้องกันเยอะพูดกันเยอะผมก็ไม่อยากจะเข้าไปตรงนั้นอยู่แล้ว ในบางเรื่อง เพราะว่าไม่ว่าคุณศรีสุวรรณเองหรือคุณชูวิทย์เองหรือทางคุณสันทนาเองท่านท่านก็พูดตลอดอยู่แล้ว นะครับ แล้วจะผมเข้าไปอีกมันก็กลายเป็นท้องซ้อน
ท่านมีเรื่องจะร้องเรียนพลังประชา
แล้วทางท่านท่านเองก็สามารถร้องเรียนร้องเรียนได้นี่
ท่านมีเรื่องจะร้องเรียนพลังพลังพลังประชารัฐอีกบ้างไหมมีมีเรื่องอื่นไหม
ท่าน ยังเขาไม่ได้ทำอะไรผิดครับตอนนี้ เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย ท่านเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่ากรณีการจะร้องใครหรือร้องผู้หนึ่งผู้ใดก็ตาม
ตอนนี้นะ
ผู้นั้นอย่าต้องทำความผิดนะครับ
โอ้
ถ้ากรณีผมไม่ทำความผิดหรือไม่เคลือบแคลงหรือไม่สงสัย ผมจะกลายเป็นว่าเอาเอกสารอันเท็จเข้าไปสู่ระบบราชการ
คุณคุณคุณประวิตรบอกว่าพรรคเราสองพรรคเป็นเป็น
ผมบอกผมศาลผมผมศาลให้ผมติดคุกมาแล้วนะ ผมสู้กับท่านเสรีนะ
คุณประวิตรคุณประวิตรบอกว่าพรรคพลังประชารัฐกับพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคเดียวกันพี่น้องกัน
ไอ้นั้นเป็นเรื่องของการบุคคลทั่วไปจะต้องพิจารณาว่าเป็นการหัวหรือไม่หัว
ก็ร้องเรียนกกตได้
ก็ท่านก็ร้องได้นี่ครับ
ท่านก็ไม่ร้องอีกเหรอ
เอาก็ก็บอกแล้วผมอยู่ฝั่งรัฐบาลไง
โอ้ฟังตั้งฟัง
ชัดเจนชัดเจนนะครับอยู่ฝั่งรัฐบาล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฟังฟังตั้งนาน <laughs> ฟังตั้งนานได้อยู่ฝั่งรัฐบาลเอง
เอาท่านท่านยังไม่รู้อีกเหรอว่าผมอยู่ฝั่งไหน
โอ้ทำนี้ก็มีด้วย
เอ้า
สนับสนุนใครครับเนี่ยคนไหนท่าน
ผมสนับสนุนการทำทุกอย่าง
โอ้